สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้คิดว่าเซลล์หลายคนนะที่เป็นเซลล์ขนาดแท้ไม่มีใครไม่ได้ยินหรือไม่เคยได้ยินตำแหน่ง Key Account Manager นะครับ Key Account Manager เนี่ยแค่ขึ้นชื่อว่า Key เนี่ยผมว่าก็เท่แล้วนะ ถ้าเป็นภาษาเซลล์องค์กร B2B คือการได้ดูแลลูกค้าระดับ วี ไอ พี ครับลูกค้าเส้นเลือดสายเลือดใหญ่ๆเลยนะครับลูกค้าขาประจำนะ มันเลยเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของการเป็นเซลล์เลยก็ว่าได้นะ อะไรคือจุดสูงสุดล่ะ คือเฉพาะงานขายเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเป็นสายบริหารหรือไปเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ อันนี้ฟังดีๆนะ ถ้าเป็นเซลล์เนี่ยจุดสูงสุดคือ Key Account จริงๆ เพราะว่าจุดสูงสุดมันหมายความว่าคุณได้ดูแลลูกค้าหมายเลขหนึ่งขององค์กรนะถ้าไม่หมายเลขหนึ่งก็หมายเลขต้นๆนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องมีศักยภาพซื้อซ้ำบ่อยๆอยู่แล้วด้วยนะครับ volume ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเรียกไปเต็มๆว่าลูกค้าหมายเลขหนึ่งถูกไหมทีนี้ ความสบายของ Key Account คืออะไร คือถ้า Key Account เนี่ยคุมลูกค้าเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ มียอดซื้อสม่ำเสมอใช่ไหมความสัมพันธ์ก็ดีอยู่ด้วย เพราะว่าแต้มบุญไง แต้มบุญที่เขาซื้อซ้ำแล้วเขาก็เชื่อมั่นองค์กรเรามาอย่างยาวนานนะครับ เป็นองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมันมีศักยภาพสูงมาก ถ้าเทียบกับเซลล์ เอส เอ็ม อี เนี่ยการถือตัวเลขก็คือห่างกันลิบลับครับ Key Account เนี่ยจะถือตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วตำแหน่งเนี้ยจะอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่นะครับ หรือองค์กรที่พัฒนาองค์กรมาได้ดีอ่ะถึงขั้นมีลูกค้าระดับ Key Account แล้วต้องการจ้างเซลล์เลเวลนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่าตัวถูกไหมเงินเดือนสวัสดิการหรือว่าเรื่องระบบคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ฐานเงินเดือนมีโอกาสที่จะสูงกว่าเซลล์ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อลองไปดูตาม JobDB นะ Key Account เนี่ยก็เลยเป็นตำแหน่งที่แบบพิสูจน์ได้ครับว่าคุณคุณคือจุดสูงสุดของเซลล์แล้ว แล้วก็องค์กรก็ใหญ่ลูกค้าก็ใหญ่เนี่ยอันนี้มันก็พูดได้แทบจะเต็มปากแล้วครับว่าคุณเนี่ยจะได้ดูแบบ Enterprise จริงๆนะครับ ก็เลยจะฝากคอนเทนต์ว่าถ้ามาถึงจุดนี้ได้หรือว่าได้โอกาสในการสมัครงานตำแหน่ง Key Account นะหรือว่าหรือว่า Account Manager ที่อยากจะเป็น Key Account นะครับ ฟังคอนเทนต์นี้เลยเพราะว่าขั้นเทพเนี่ยทำงานกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยว่าเป็น Key Account แบบขั้นเทพเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องความรู้ความเข้าใจธุรกิจลูกค้าอย่างลึกซึ้งนะครับ คือคุณมีเวลาโฟกัสลูกค้าเนี่ยไม่เยอะหรอก หมายถึงว่าลูกค้าที่ถือมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ Key Account เนี่ยคุณจะต้องทุ่มเวลาในการแบบเรียนรู้เรื่องของพวกเขาใช่ไหมเรื่องข้อมูลธุรกิจทำไมเขาถึงชอบซื้อสินค้าเราทำไมเขาชอบซื้อเราซ้ำๆสภาพการเงินของลูกค้าอย่างเงี้ยแม้กระทั่งว่าคู่แข่งเบอร์หนึ่งของลูกค้าเนี่ยเขาเป็นใครบ้างนะครับ จริงๆมีลึกกว่านั้นอีกก็คือปัจจัยภายนอกภายในอ่ะข่าวสารฝั่งลูกค้าหรือว่าเศรษฐกิจสงครามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจีนอเมริกาเนี่ยมันกระทบกับลูกค้าไหม ถามว่ารู้ไปทำไมขนาดนั้นครับ รู้เพื่อที่ว่ามันจะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า เช่นผลกระทบเนี่ยมันเกิดปัญหากับลูกค้าขึ้นมาอย่างเงี้ย และไอ้ solution หรือสิ่งที่เราขายอ่ะมันไปช่วยลูกค้าได้เห็นปะมันก็จะทำให้เราเกิดกระบวนความคิด ยิ่งถ้าเรารู้เยอะอ่ะเราก็จะวางแผนได้เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่า step แรกเนี่ยถ้าเพิ่งได้เป็นเนี่ยศึกษาลูกค้าแบบเชิงลึกเลยทุกซอกทุกมุมนะครับ ข่าวสารทั้งข่าวดีข่าวร้ายทุกๆอย่างเนี่ยคุณจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของกระแสสังคมหรือเทรนด์นะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความเข้าใจในการจะวางแผนในข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือการที่จะต้องฝึกฝนและวางตัวเองนะ คุณไม่ใช่แค่เซลล์ขายของธรรมดาธรรมดาซื้อมาขายไปแล้วนะครับ คุณจะต้องเป็นที่ปรึกษาแบบเพียงเท่านั้นนะครับ ที่ปรึกษาการขายหมายความว่าไงครับ คุณต้องดูผังองค์กรลูกค้าก่อน ลูกค้าเนี่ยมีตั้งแต่แผนกจัดซื้อยัน ซี อี โอ ถูกไหมไอ้ที่คุณเนี่ยจะได้เป็นที่ปรึกษาเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ผมพูดข้อแรกอะเพื่อที่ว่าคุณจะได้หาว่าอันไหนเนี่ยมันคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆ หรือว่าความท้าทายนะครับ อุปสรรคที่ลูกค้าเผชิญอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ที่ผมอยากจะให้คุณทำให้ได้นะเขาเรียกว่าไปนำเสนอ คือด้วยความเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ลูกค้าเป็นมีปัญหาหรือมีอะไรเนี่ยเขามาถามเราอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าจะขั้นสูงกว่านั้นเนี่ย คือคุณต้องเป็นคนแนะนำเขาก่อนได้ครับ เป็นคนที่บอกเขาก่อนได้ว่าเนี่ยมันจะมีวิธีป้องกันนะ หรือว่าโอกาสทางธุรกิจ หรือว่าควรจะทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ย จากสิ่งที่คุณขายแล้วมันจะช่วยให้เขาได้คุณค่าเนี่ย ก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดนะครับ คุณจะทำได้ขนาดนั้นได้อะมันก็กลับไปข้อหนึ่งครับ ผมเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถ ผมยกตัวอย่างอะสมมตินะ สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับเป็น key account แล้วกัน ให้กับปตทอย่างเงี้ย ปตทเนี่ยเขาก็จะขายน้ำมันถูกปะคุณเห็นเทรนด์แล้วว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอะ รถ อี วี มันวิ่งเต็มถนนใช่ไหม แล้วคุณเนี่ยดันขาย solution แนวๆแบบพวก ไอ ที พวก Engineering คุณก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยทางปตทอย่างนี้ไหม ถ้าเกิดเราเป็นพลังงานเนี่ยเราไปลงทุนกับพลังงานสะอาดไหม อย่างเช่นคุณขายพวกระบบโซลาร์เซลล์ครบวงจรอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือคุณสามารถไปนำเสนอได้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ ก่อนที่แบบทุกอย่างยกเว้นปตทนะ จะเห็นว่าบริษัทพวกโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเยอะมากใช่ไหมแต่ปตทเขาอาจจะไม่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย คุณอาจจะได้ไปขายส่วนนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันคือในมุมว่าเป็นที่ปรึกษาทำงานแบบเขาจะเรียกว่า proactive นะครับ อันนี้ proactive คือการไปทำก่อนนะครับ ทีนี้อย่างที่สามครับก็คือผังขององค์กรทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องรู้จักนะ อันนี้แบบ เป็นการบ้านเลยครับ Key Account เนี่ยต้องทำคือรู้จักตั้งแต่หัวยันหางเลยครับ ตั้งแต่คนทำงานตั้งแต่จัดซื้อตั้งแต่ผู้จัดการผู้บริหารยัน ซี อี โอ นะครับ สร้างความสัมพันธ์ทุกระดับเนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องเจอคนภายในที่ อำนาจหรือว่าการสนับสนุนอะไรไม่เหมือนกันนะ และจะบอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้คัดค้านก็ได้นะครับ บางคนเขาอาจจะมีขาของเขาอย่างเงี้ย คือ Key Account เนี่ยทำไมมันถึงมีแรงต้านนะ เพราะว่ามันเป็นดีลซื้อขายขนาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ฝั่งลูกค้าเขาก็อาจจะมีเจ้าของเขาก็ได้ ซึ่งเขาอาจจะมีอิทธิพลที่แตกต่างกันไป ถามว่ารู้ไปทำไมครับทั้งหมด เพื่อที่จะเลือกการสื่อสารหรือว่าโน้มน้าวเนี่ยให้มันเข้ากับบทบาทแต่ละคนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเรื่องพวกนี้ Key Account ที่เก่งเนี่ยจะต้องปรับตัวเข้ากับคนได้ทุกระดับด้วยนะครับ จะต้องเป็นคนที่แบบเก็บทรงก็ได้เวลาอยู่กับผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นกันเองกับฝ่ายปฏิบัติการอย่างเงี้ย อันนี้ก็ขอให้รับมือกับความหลากหลายนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยผมบอกเลยว่าอำนาจต่างกันโลกก็เปลี่ยนแล้วครับนะ ต่อมาอย่างที่สี่นะครับ ก็คือเรื่องการสร้างและก็การวางแผนนะครับ ผมจะเรียกว่า Key Account Planning อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบในเชิงของศาสตร์ขึ้นมาแล้วนะครับ Key Account Planning คืออะไรนะครับ คือคุณเอาลูกค้ามาปุ๊บคุณรู้จักลูกค้าในผังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณมีความรู้เนี่ย กลยุทธ์นะมันไม่ได้แบบใช้เทคนิคพิสดารอะไร Key Account Planning คือการหากลยุทธ์ในการขายเพิ่มหรือขายสิ่งใหม่ ทุกคนฟังดีๆนะครับ ขายเพิ่มหรือขายสิ่งใหม่นะครับ ก็ให้ดูว่าแต่ละ Key Account เนี่ยจะมีโอกาสไหมที่เราจะขายเพิ่มได้อีกนะครับ เช่นการนำเสนอ solution ในการเพิ่ม volume ขึ้นไป เพิ่มปริมาณนะอันนี้ง่ายสุดแล้วเขาจะเรียกว่า Upsell นะ หรือว่าขายสิ่งใหม่ครับที่มีประโยชน์เนี่ยเขาจะเรียกว่า cross sell นะครับ แต่ก็ให้ดูว่าไอสิ่งที่ขายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยัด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 ออเดอร์ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันช่วยลูกค้าลดต้นทุนไหม เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานไหมทำให้ลูกค้าสะดวกสบายบ้างบ้างขึ้นไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มาดูฝั่งเราว่าเราจะสร้างยอดขายเพิ่มในฝั่งเรายังไงเห็นไหมมันก็จะสัมพันธ์กันเป็นสมการเลยนะครับ ให้หมั่นสอดส่องหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะ อย่างเช่นว่าเขาเรียก expansion นะครับ อันนี้จะอยู่ในฝั่ง cross sell sales expansion คืออะไร คือยกตัวอย่างว่าโอกาสใหม่เนี่ย ลูกค้าอาจจะแบบไปลงทุนเปิดบริษัทลูก คือลูกค้าระดับ Key Account เนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสเยอะอยู่แล้วครับ ที่เขาจะ expand ธุรกิจ สมมตินะคุณเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์หมูไก่ให้ เอ็ม เค สมมุตินะครับ คุณก็ค้ากับเขามานานเนาะ ทีนี้คุณเห็น เอ็ม เค ทำโบนัสสุกี้ใช่ปะคุณก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยคือจะเปิดแบบแบรนด์ที่เอาไปชนกับตีน้อยอย่างเงี้ย แล้วคุณบอกว่าคุณมีอีกเกรดเป็นแบบไม่ต้องเท่า เอ็ม เค หมายถึงคุณภาพนะครับ เพราะว่าต้องลดต้นทุนช่วยให้แบบราคามันได้ใช่ไหมล่ะ คุณก็สามารถไปเสนอไอ้ product อีกตัวหนึ่งเนี่ยแหละที่มันลดต้นทุนฝั่งเขา แล้วก็คุณก็เป็น key ให้เขาดูแล เอ็ม เค อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็จะมีแนวโน้มที่จะให้คุณเนี่ยไป supply ต่อได้ง่ายกว่าที่จะเป็นหน้าใหม่นะครับ อันนี้คือ Sales Expansion ที่เป็นกลยุทธ์ระดับโลกเขาทำกันนะครับ คือการหาโอกาสในการขยายไปในเครือหรือว่าแผนกหรือว่าบริษัทลูกของลูกค้าเนี่ยแหละครับ อันนี้มันก็จะ ให้เราเนี่ยมีโอกาสในการสร้าง Key Account Planning นะที่มันจะ growth ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ควรจะวิเคราะห์ข้อมูลจาก CRM เป็นด้วยครับ มันจะเป็นข้อมูลการซื้อขายที่ผ่านมาอย่างเงี้ยประวัติการซื้อขายเก่าๆ หรือว่าอำนาจของลูกค้ารายชื่อติดต่ออย่างเงี้ยก็จะได้เอามาวางแผนหาแนวทาง Upsell และ Cross Sell นะครับ ต่อมาครับอย่างที่ ห้า ครับ คุณจะกลายเป็นผมชอบใช้คำนี้นะ คือเด็กซื้อโอเลี้ยง เฮ้อซื้อกาแฟดีกว่า เด็กซื้อกาแฟหมายความว่าไง คุณสามารถประสานงานฝั่งลูกค้าได้ทุกแผนกให้มันราบรื่น อย่างเช่นว่าลูกค้าเนี่ยจัดซื้อเขาอาจจะมีมี conflict นะกับฝั่งวิศวกรอย่างเงี้ยคุณไปขายพวกระบบ engineering จัดซื้อเขาอาจจะซีเรียสเรื่องราคานู่นนี่นั่นนะครับหรือเอกสารที่มันเป็นเรื่องการเงิน ส่วนวิศวะเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องการทดสอบการทดลองสาธิตพวกนี้ คุณก็สามารถประสานงานเนี่ยให้ฝั่งบัญชีคุณคุยกับจัดซื้ออย่างเงี้ยครับหรือฝั่งทีมช่างคุณเนี่ยประสานงานกับวิศวกรได้อย่างไร้รอยต่ออย่างเงี้ยมันก็จะลดข้อผิดพลาดไม่ให้แต่ละแผนกของฝั่งลูกค้า คุณต้องเข้าใจนะ แผนกบริษัทใหญ่อะคุณอยู่บริษัทใหญ่คุณจะทราบดีว่าร้อยวันพันปีอ่ะคุณแทบไม่ไม่ได้อยากไปยุ่งกับแผนกอื่นหรอกว่าปะขนาดเซลล์กับ marketing อยู่ข้างๆกันอ่ะบางทียังไม่ค่อยคุยกันเลยนะ อันนี้ลองไปถามบริษัทคุณนะ มันก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว มันจะมีช่องว่างในการสื่อสารนะยิ่งดีลมันแบบต้องมีอิทธิพลกับหลาย ๆ แผนกเงี้ยครับ มันก็ต้องมีคนตัวกลางอย่างเราเนี่ย ซึ่งเราเป็นคนนอกด้วยซ้ำนะ คือมาประสานงานให้อะไรมันราบรื่นขึ้นนะครับ ผมถึงใช้คำว่าเด็กซื้อกาแฟซื้อโอเลี้ยงอย่างเงี้ย คุยได้กับทุกแผนกทุกฝ่ายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำเรื่องเขาเรียกว่า request นะ ถ้าเกิดว่าแผนกไหนอยากได้อะไรคุณก็จัดการให้อย่างเรียบร้อยนะ Key Account เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะค่อนข้างปวดหัวกับงานประสานงานภายในภายในองค์กรฝั่งลูกค้ามากนะ อันนี้บอกเลยคุณจะต้องมีความสามารถในการจัดการเรื่องพวกนี้ทั้งรวดเร็วแล้วก็แม่นยำแล้วลดข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดการปะทะนะครับซีเรียสมากนะครับ สุดท้ายครับก็คือการสร้างความสัมพันธ์ครับกับทุกระดับนะฝั่งลูกค้านะอันนี้เป็นหน้าที่ที่ the must ของ Key Account ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมีskill ชีวิตอะสำหรับผมก็คือครบเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวง คุยกับช่างเป็นคุยกับ ซี อี โอ ก็เก็บทรงอย่างเงี้ยสามารถตีกอล์ฟกับรุ่นใหญ่ได้ ตีกอล์ฟกับลูกค้าผู้บริหารได้ หรือว่าแบบไปกินส้มตำข้างทางกับฝ่ายฝ่ายจัดซื้อฝั่งลูกค้าอย่างเงี้ยครับคุณต้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างครบเครื่องนะ อันนี้ฝาก Key Account หน้าใหม่ว่า อะไรที่เป็น skill ระดับสูง หรือว่ากิจกรรมมาตรฐานในการทำธุรกิจนะครับ การทำกินข้าวดินเนอร์ หรือว่าสันทนาการสร้างความสนุกสนานอย่างเงี้ย อันนี้คุณจะต้องเป็นคนที่ทำได้ค่อนข้างครบมากนะครับ คือยิ่งทำได้เยอะมากเนี่ย จะยิ่งแบบมีความสำคัญทั้งฝั่งเจ้านายเราด้วยนะ คือเราก็แทบจะเป็นตัวแทนบริษัทอะฝั่งลูกค้าก็ชอบเพราะว่าเราอะคืออยู่ได้กับทุกระดับนะครับ Key Account เนี่ยเห็นไหมถึงบอกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดที่วัยวุฒิคุณวุฒิอ่ะมันต้องพอได้นะประสบการณ์การเป็นเซลล์ที่ผ่านมา มันจะสอนให้คุณแบบตั้งแต่ระดับล่างใช่ไหมล่ะไปจนถึงเจอระดับสูงอย่างเงี้ยครับเวลาคุณไปดูลูกค้าระดับสูงๆมากๆเนี่ยมันก็จะทำได้สื่อสารดีครับแล้วคุณก็จะสามารถสร้างโอกาสเพิ่มนะครับรักษาลูกค้าให้อยู่กับเราไปนานๆซึ่ง Key Account Manager จุดประสงค์สูงสุดคือขายเพิ่มให้ได้นะครับ กับรักษายอดการซื้อซ้ำและความสัมพันธ์ที่ดีครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ Key Account Manager หน้าใหม่นะครับ รวมถึงคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับทำยังไงให้เทพเนี่ยก็ตามนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้หนีไปกว่านี้มาก ถ้าใครสนใจจะเป็น Key Account Manager ขั้นเทพนะครับ ก็คอร์ส Sales Mastery ครับ จัดให้ครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ใกล้เต็มแล้วสนใจก็ติดต่อคอนเทนต์หรือเพจกูนี่แหละเซลล์ร้านทุกช่องทางครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กูนี่แหละเซลล์ร้านทุกช่องทางครับ Facebook Line Instagram YouTube นะครับ TikTok ขอบคุณมากครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ สวัสดีครับ